ธูปเทียนบูชา พระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ
เทวะรุ่งสัจจา และคณะเพื่อนโรงเรียน องค์มีศีลตามคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ เทิน
ทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระอธิการชยพล อภิญาโณ เจ้าอาวาสวัดจ๋งพัฒนาศรีสะเกษ
สาธุ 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 อนุโมทามิ